เกิดเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมในเชิงประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาก่อนให้ในสงครามเกาหลีนะครับแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้และก็สงครามเวียดนามนะฮะที่เกิดขึ้นใช้อู่ตะเภาเป็นฐานทัพในการต่อสู้ซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามจะใช้อู่ตะเภาเป็นฐานทัพเป็นกองกำลังในการจัดส่งเสบียงเป็นสำคัญตอนนั้นในอดีตที่ผ่านมาเรียกอู่ตะเภาว่านิวแลนด์หรือแผ่นดินใหม่ นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดนะฮะสถานการณ์นี้ไทยเป็นผู้กำหนดไหมไทยไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์นะครับผมเรียนว่าการตัดสินใจของรัฐบาลตอนนี้ต้องพยายามเอาตัวรอด จากเหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะครับเหตุการณ์นี้จะตึงเครียดไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสถานการณ์จึงจะเบาบางลงนะครับถ้าเราสามารถเอาตัวรอดไปได้ไม่เข้าร่วมสงครามกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะเป็นประโยชน์ของประเทศไทยมากที่สุดคือเราอยู่เฉยๆไม่ขอเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยทำไมเขาต้องมาไทยเพราะเรายังคงเป็นประธานอาเซียนถึงแม้ว่าจะมอบให้เวียดนามไปแล้วแต่ยังไม่เริ่มต้นเรายังคงเป็นนะครับ ทำให้เขาเดินทางมาที่ไทยเป็นสำคัญประกอบกับสมรภูมิไทยเอื้อที่จะบุกจีนนะบุกเวียดนามแล้วก็บุกประเทศอื่นๆที่อยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจมาเริ่มกันเลยนะฮะในเชิงปรากฏการณ์เซอร์เบียก็ป่วน นะครับผู้ประท้วงปะทะตำรวจบุกรัฐสภานะครับต่อต้านคำสั่งการล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าประธานาธิบดี ของเซอร์เบียนะเรียกร้องให้ประชาชนหยุดการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเสียงเรียกร้องของ วูซิสนะครับหนึ่ง วันหลังจากที่ฝูงชนรวมกันฝ่าเคอร์ฟิวประท้วงนะครับคัดค้านการล็อกดาวน์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการชุมนุมประท้วง ที่เลี้ยวเข้าสู่ความรุนแรงจะเกิดการปะทะระหว่างตำรวจแล้วก็กลุ่มประชาชนในอาคาร รัฐสภานั้นนะครับพรรคฝ่ายค้านบางส่วนได้เร่งเร้าบรรดาผู้สนับสนุนออกมาชุมนุมประท้วง นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อขับไล่รัฐบาลในเซอร์เบียนะครับขับไล่นายกรัฐมนตรีในเซอร์เบียพอไม่ลาออกก็เกิดการชุมนุมประท้วงแล้วก็ขับไล่ นายกรัฐมนตรีในเซอร์เบียเกิดขึ้นเห็นไหมฮะการเมืองหนักขึ้น ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การเมืองหนักเลยนะครับเข้าสู่กรกฎาคมหนักมาก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่กว่า หกหมื่น ราย นะครับแต่ทรัมป์เดินหน้ายื่นถอดถอนตัวออกจาก องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ อย่างเป็นทางการ นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แนวคิดขวาจัดของบราซิลยอมรับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า การดื้อแพ่งไม่สวมหน้ากากรวมทั้ง ระยะห่างทางสังคมมาหลายเดือนขณะที่ชาวอเมริกันนะครับ เริ่มกระบวนการถอดถอนจากขององค์การอนามัยโลกอย่างเป็นทางการแม้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริการายใหม่จะพุ่งสูงขึ้นอยู่ที่ หกหมื่น คนส่วนออสเตรเลียก็เล็งชะลอการ <coughs> รับพลเมืองกลับประเทศ นะครับระหว่างการควบคุมการแพร่ระบาดในระลอกที่สองในเมลเบิร์นซึ่งหลายประเทศกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่หนัก ถึงหนักมาก ในขณะที่เมินผู้ติดเชื้อไม่หยุดนะทรัมป์ขู่จะตัดงบอุดหนุนกดดันเปิดโรงเรียนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา นะครับบอกว่าขู่ตัดเงินสนับสนุนโรงเรียนต่างๆนะครับที่ไม่กลับมาเปิดเรียนการสอนในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับและก็วิพากษ์วิจารณ์คำแนะนำของสาธารณสุขกลางที่บอกว่ากลับมาเปิดโรงเรียนนั้นไม่น่ากลัวมากและมากเกินไปความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรัฐ ในสหรัฐอเมริกานะพุ่งสูงขึ้นถึงสามล้านคน <coughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมเรียนนะทรัมป์กำลัง สถานการณ์ตอนนี้ก็หนัก ถึงหนักมากนะครับในขณะที่ผวากันหมดประเทศเลยเล็งฟ้องเอาผิดประธานาธิบดีของบราซิลนะครับถอดหน้ากาก เจาะจ้อสื่อทั้งที่ตัวเองก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าสมาคมสื่อมวลชนของบราซิล ระบุว่าประธานาธิบดีของ บราซิลนะครับทำให้บรรดาผู้สื่อข่าวที่ยืนอยู่ใกล้ๆตกอยู่ในความเสี่ยงตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าโควิด สิบเก้า นะครับ พร้อมกลุ่มยื่นฟ้องผู้นำรายนี้นะครับความผิดทางอาญา นะครับ โบโซนารูนั้นก็เพิกถอนต่อความร้ายแรงของโควิด สิบเก้า ตกเป็นการพาดหัวใหญ่นะครับหลังพบว่าตัวเขาเองก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเขาแจ้ง ข่าวดังกล่าวต่อสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่งซึ่งถือไมโครโฟนนะครับอยู่ห่างจากตัวประธานาธิบดีไปแค่ไม่ถึงฟุตนะตอนนี้ก็ถึงขั้นลามปามจะ ร้อง จะฟ้องประธานาธิบดีกันแล้ว นะครับในขณะที่เกาหลีใต้นะครับใช้โดรนแปรขบวนในกรุงโซลนะครับขอบคุณหมอแนะนำวิธีสู้โควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวเดลิเมนะครับรายงานว่าสื่อต่างประเทศเผยแพร่คลิปที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดรนร้อยตัวฮะแปลงแสงแปรขบวนบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือกรุงโซลแสดงซึ่งมีวัตถุประสงค์ให้กำลังใจแพทย์พยาบาล นะครับและกับบุคลากรทางการแพทย์แนะนำประชาชนเกี่ยวกับการรับมือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ฮะนี่ก็เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับปรากฏว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นทองคำพุ่งนะครับ หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากแรงหนุนกลุ่มเทคโนโลยีนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ Market Watch นะครับรายงานว่า ราคาน้ำมันนะครับพุ่งขึ้น ข้อมูลการบริโภค ของเบนซินส่งสัญญาณแห่งการฟื้นตัวส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้รับแรงหนุนกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำดีดตัวต่อเนื่องนะครับยังกังวลต่อการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับฮาร์วาร์ดนะฮะก็กับ เอ็ม ไอ ที นะครับยื่นฟ้องทรัมป์นะฮะ กรณีขู่ถอนวีซ่านักศึกษาต่างชาติเรียนออนไลน์ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบันเทคโนโลยี แมสซาชูเซตส์นะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับยื่นฟ้องต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเพื่อขู่ถอนวีซ่า นักศึกษาต่างชาติที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ฮาร์วาร์ดและ ไอ เอ็ม ที นะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงของอเมริกันนะครับร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องต่อแขวงส่วนกลางของบอสตันเพื่อยับยั้งคำสั่งของรัฐบาลของทรัมป์ นะครับเราติดตามคดีนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อให้นักศึกษาต่างชาติของเราและนักเรียนต่างชาติของสถาบันอื่นๆทั่วสหรัฐอเมริกาสามารถศึกษาเล่าเรียนต่อไปได้โดยไม่ต้องกลัวถูกเนรเทศ นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุนะ เอกสารที่แจ้งถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยซึ่งนักศึกษาของไทยก็ถูกขู่นะ ว่าจะไม่ให้ วีซ่าต่อวีซ่านะครับในขณะที่ออสเตรเลียประกาศระงับสัญญาณส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับฮ่องกงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลของออสเตรเลียประกาศระงับสัญญา ส่งผู้ร้ายข้ามแดน <coughs> กับฮ่องกงพร้อมเผยมาตรการ มุ่งดึงดูดประชาชนภาคธุรกิจจากศูนย์เกาะการเงินให้ย้ายมาบริเวณแดนจิงโจ้นะครับหลังจากที่ปักกิ่งบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงบริสจอนสัน แห่งออสเตรเลียนะครับแถลงว่ากฎหมายความมั่นคงของจีนบังคับใช้ในฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในฮ่องกงออสเตรเลียตัดสินใจระงับสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับฮ่องกงแล้วก็เชิญชวนชาวฮ่องกงมาลงทุนในออสเตรเลีย ในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีการเร่งการช่วยเหลือน้ำท่วมดินถล่ม นะครับอุตุนิยมก็เตือนนะครับว่าจะเกิดฝนตกหนักยาวนานถึงวันที่สิบสองกรกฎาคม สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าหน่วยกู้ภัยและกอง ป้องกันตนเองในญี่ปุ่นช่วยเหลือประชาชนหลายๆพื้นที่ที่ยังคงอยู่ตามบ้านเรือนนะครับหลังจากเกิดอุทกภัยและก็ดินถล่มทางตะวันตกซึ่งสร้างความเสียหายในวงกว้างทำให้มีคนเสียชีวิตเกือบหกสิบคนนะก็สำนักงานดับเพลิงและปฏิบัติ แห่งชาติญี่ปุ่นระบุว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นถนนถูกตัดขาดเนื่องจากดินถล่มทำให้การกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยขณะนี้ประชาชนราว สามพัน ครอบครัวในเขตจังหวัดคุนาโมโตะที่ร้องขอความช่วยเหลือและคาดว่าจะมีฝนตกมาเพิ่มอีกนะฝนก็เทกระหน่ำในจังหวัดทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น สร้างความเสียหายอย่างหนักโดยพื้นที่ที่มีฝนตกมากเป็นประวัติการณ์จนถึงแม่น้ำ เอ่อล้นตลิ่งซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าจะมีการตกหนักเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นประเด็นที่ไฮไลท์และสำคัญวันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็มีการขู่ที่จะ ยกเลิกวีซ่านะครับนักศึกษาของไทยที่เดินทาง เรียนที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าเรียนออนไลน์แล้วก็ไม่ต้อง ไปเรียนอะไรอย่างอื่นนะครับในฮาร์วาร์ดในมหาวิทยาลัยดังๆเขาก็ไม่ยอม ลุกฮือขึ้นมาโดยภาพรวมนอกจากนี้เกิดอะไรขึ้นอีกฮะทหารของสหรัฐอเมริกานะครับโดยแล้วก็นักการทูตเดินทางมาถึงประเทศไทยจากนั้นเข้าพบพลเอกประวิตรเข้าพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยการเข้าพบครั้งนี้ก็พลเอกประวิตรก็อยากจะให้ ไทยเนี่ยได้จาก tier สองขึ้นเป็น tier หนึ่งจาก tier สามจาก tier สี่ tier ห้าจาก tier สามขึ้นมาเรื่อยๆอยากจะเป็น tier หนึ่งให้ได้การเดินทางมาครั้งนี้เพื่ออะไร นะครับสถานการณ์ตอนนี้ในทะเลจีนใต้เรียกว่าระอุเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เรือนะครับของสหรัฐอเมริกาเป็นเรือรบเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำนะครับได้เดินทางมาถึงทะเลจีนใต้ หลังจากพรรครีพับลิกันนะครับได้มีการเสนอแนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าต้องใช้หลักชาตินิยมในการกดดันจีนเป็นสำคัญ จึงมีคำสั่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเดินทางมาก็สักพักใหญ่เป็นเดือนเหมือนกันนะมาถึงยังทะเลจีนใต้เพื่อกดดันจีน นะครับเรือรบซึ่งตรึงกำลังอยู่ที่ทะเลจีนใต้ซึ่งตอนนี้อินเดียซึ่งมีความขัดแย้งกับจีนก็มีการส่งกองทัพเรือเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา นะครับผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาเดินทางมาอย่างด่วนๆฮะไปที่สิงคโปร์ก่อนจากนั้นเข้ามาไทยแล้วก็จะเดินทางเข้าไปยังที่ญี่ปุ่น นะครับเกมนี้กำลังส่งผลทำให้อาจจะเกิดสงครามในเร็ววันนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังเล่นมาตรการสงครามย้ายเกมจากตะวันออกกลางข้ามมา ที่บริเวณเอเชียโดยจะพยายามใช้สมรภูมิที่ฮ่องกงฮะซึ่งล่าสุดอย่างที่ผมรายงานไปฮ่องกงเนี่ยนะครับกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับจีนได้ทำการเปิดสำนักงานความมั่นคงในประเทศจีนในที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็บริเวณจุดที่มีการชุมนุมเป็นโรงแรมเก่านะครับเพื่อที่จะเป็นสถานที่บัญชาการเหตุการณ์ควบคุมสถานการณ์ขณะเดียวกันก็อังกฤษออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ พยายามที่จะบอยคอตนะฮะเล่นงานคนจีนนะที่ให้การสนับสนุนการออกกฎหมายความมั่นคงแล้วก็บริษัทต่างๆก็ใช้วิธีการคว่ำบาตรแล้วก็ออกกฎหมายนอกสิทธิอาณาเขตไปเล่นงานฮ่องกงนะครับสถานการณ์แบบนี้นั่นหมายความว่าเกมที่กำลังเดินแบบนี้ทรัมป์ใช้หลักโลกล้อมประเทศล้อมอะไรล้อมฮ่องกงตอนนี้ไปเดินสายประเทศในฝั่งเอเชียซึ่งเป็นกำลังสำคัญเลยประเทศไหนไปเล่นด้วยก็ทำการกดดันในประเทศไทยก็เผชิญกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าก่อนที่เขาจะเข้ามานะฮะทุกครั้งเนี่ยสหรัฐเวลาจะเข้ามาทุกครั้งเราจะสังเกตว่าเขาจะขู่ก่อนนะบีบนั่นบีบนี่ก็บีบเรื่องน้ำกะทิก่อนจากบีบน้ำกะทิเรียบร้อยอ้างว่าลิง นะฮะถูกทำร้ายนะถูกทรมาน ต่อมาก็ขู่ว่าเรื่องนักศึกษาจะถอนวีซ่านักศึกษาของไทยไม่ให้เรียนในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าเรียนออนไลน์ได้ต่อมาก็มีข่าวว่าจะจัดการเรื่องไก่อ้างว่าไก่เนี่ยนะฮะไปกินอาหาร ไม่รักษา สภาวะแวดล้อมตอนนี้ก็เริ่มขู่ขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็ส่งคนเข้ามาทฤษฎีของเขาคืออะไรหลักการกลยุทธ์ในการต่อรองก็เรียกทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองนะครับคือหมายความว่าเขาพยายามกดดันก่อนจากนั้นเขาไปเจรจาอำนาจการต่อรองเขาจะมีอำนาจเพิ่มสูงขึ้นเมื่อมีอำนาจเพิ่มสูงขึ้นการเจรจาต่อรองของเขาก็จะมีอำนาจมากขึ้นถ้าคุณไม่ทำฉันก็ตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ตัดอยู่ก็ตัดหนักขึ้นเหมือนเดิมนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้จะเป็นไปยาวไหมก็จะเป็นไปยาวถึงวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางออกของประเทศไทยมีสองทางฮะหนึ่งเข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาถ้าสหรัฐอเมริกาชนะประเทศไทยก็เฉยๆฮะไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าอยู่ระหว่างการรบสิ่งที่เตรียมพร้อมก็คือว่าจะต้องส่งคนไทยชายไทยฮะ นักศึกษาวิชาทหารชายไทยนะครับรอดอนะครับ กำลังพลสำรองนะครับจะต้องไปเข้ารบทำสงครามถ้าเขาเปิดสงครามที่ฮ่องกงประกาศยืนยันเปิดสงครามที่ฮ่องกง แล้วก็จะยึดเกาะฮ่องกงคืนมานั่นหมายความว่าทหารไทยนะฮะจะเริ่มต้นไปก่อนจากนั้นก็กำลังพลสำรองจากกำลังพลสำรองก็เป็นรอดอนะครับเข้าท่วมชายไทยก็ต้องเข้าร่วมในการทำสงครามซึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมในเชิงประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมาก่อนให้ในสงครามเกาหลีนะครับแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้และก็สงครามเวียดนามนะฮะที่เกิดขึ้นใช้อู่ตะเภาเป็นฐานทัพในการต่อสู้ซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามจะใช้อู่ตะเภาเป็นฐานทัพเป็นกองกำลังในการจัดส่งเสบียงเป็นสำคัญตอนนั้นในอดีตที่ผ่านมาเรียกอู่ตะเภาว่านิวแลนด์หรือแผ่นดินใหม่ นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดนะฮะสถานการณ์นี้ไทยเป็นผู้กำหนดไหมไทยไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์นะครับผมเรียนว่าการตัดสินใจของรัฐบาลตอนนี้ต้องพยายามเอาตัวรอด จากเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ นะครับเหตุการณ์นี้จะตึงเครียดไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสถานการณ์จึงจะเบาบางลงนะครับถ้าเราสามารถเอาตัวรอดไปได้ไม่เข้าร่วมสงครามกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะเป็นประโยชน์ของประเทศไทยมากที่สุดคือเราอยู่เฉยๆไม่ขอเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยทำไมเขาต้องมาไทยเพราะเรายังคงเป็นประธานอาเซียนถึงแม้ว่าจะมอบให้เวียดนามไปแล้วแต่ยังไม่เริ่มต้นเรายังคงเป็นนะครับ ทำให้เขาเดินทางมาที่ไทยเป็นสำคัญประกอบกับสมรภูมิไทยเอื้อที่จะบุกจีนนะบุกเวียดนามแล้วก็บุกประเทศอื่นๆที่อยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญทำไมทรัมป์ทำแบบนี้ทรัมป์ใช้หลักนี้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพื่อหวังคะแนนนิยมก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จซึ่งขณะนี้สงครามไวรัสสหรัฐอเมริกากำลังพ่ายแพ้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ผมรายงานไปวันเดียวเนี่ยนะวันเมื่อวานนี้ก็ติดเชื้ออยู่ตั้ง หกหมื่น คน ตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นและหนักขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ติดเชื้ออยู่แสนสามคราวนี้ หกหมื่น นะครับก็ติดเชื้อทั้งหมดอยู่สามล้านคนแล้วนั่นหมายความว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นอันตรายนะครับแล้วก็โอกาสจะเกิดสงครามเป็นไปได้สูงเราต้องเอาตัวรอดไปให้ได้นะครับทุกสงครามคือความเสียหายทุกสงครามคือหายนะนะครับเราต้องพยายามอย่าไปร่วมสงครามครั้งนี้อย่างเดียวฮะพยายามส่งเสบียงให้การสนับสนุนทั้งเสบียงให้การสนับสนุนทั้งอาหารมารับได้อาหารมารับได้เสบียงแต่ไม่ให้มีการยกพลขึ้นบกนะครับไม่ให้อุตภเปาเป็นฐานทัพจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดการใช้อุตภเปาเป็นฐานทัพมีบทเรียนมาแล้วในสมัยจอมพลถนอมกิติกจรจอมพลประภาสจารุเสถียรสุดท้ายสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามนะครับประชาชนคนไทยก็ลุกฮือขึ้นมา ขับไล่ทั้งสองนายพลออกนอกประเทศ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกนะครับและผมเรียนย้ำว่าไทยต้อง balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ อย่าเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเอาความขัดมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทยส่วนใครจะเชียร์ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งคอมมิวนิสต์นะครับผมเรียนฮะยึดประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญอย่าไปเชียร์ฝ่ายไหนเพราะเขาก็ยึดประโยชน์ของประเทศเขาถ้าคุณเป็นคนไทยนะฮะอยู่ในประเทศไทยจงยึดประโยชน์ของประเทศไทยเป็นสำคัญขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ